10 อันดับที่พักใกล้ธรรมชาติในจังหวัดเชียงใหม่ TOPTENHOTEL แอปจองโรงแรมดีๆ โหลดฟรี ทั้ง iOS และ Android ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุปผชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ ไม่ว่าจะฤดูไหน ความงดงามในบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นเอกลักษณ์น่าประทับใจเสมอค่ะ ผู้คนยังคงอนุรักษ์ซึ่งวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้ ทำให้เมืองเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งความงาม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวัฒนธรรม และธรรมชาติ วันนี้เราก็จะมาแนะนำที่พักธรรมชาติที่เชียงใหม่ ที่คุณเข้าพักแล้วจะรู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางผืนป่ากลิ่นอายแห่งความสดชื่นประทับใจ มาพร้อมกับการบริการแบบมืออาชีพ จะมีที่ไหนบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ มาดูกันที่โรงแรมแรกเลยค่ะ Horizon Village Resort โรงแรมแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องของความเงียบสงบ และบรรยากาศทางธรรมชาติ ด้วยการตกแต่งแบบสไตล์ล้านนาดั้งเดิม อีกทั้งยังมีสวนสัตว์ขนาดเล็ก ให้ผู้เข้าพักได้เที่ยวชม ที่สำคัญทางโรงแรมยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เข้าพักได้รับความเพลิดเพลิน ทำให้ที่พักใกล้ธรรมชาติแห่งนี้ เป็นสถานที่พักอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสความงดงามทางธรรมชาติที่แท้จริงค่ะ โรงแรมพราวภูฟ้า ห้องพักตกแต่งสไตล์ยุโรป ผสมผสานกับธรรมชาติได้อย่างไม่มีที่ติ อาหารอร่อยบรรยากาศดี ทำให้ผู้ที่เข้าพักได้รับพลังบริสุทธิ์จากธรรมชาติไปอย่างเต็มที่ค่ะ เหมาะมากสำหรับผู้ที่เหนื่อยล้าจากสังคมที่วุ่นวาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน กลายเป็นที่พักทางธรรมชาติที่หลายคนมาแล้วต้องกลับมาอีกแน่นอนค่ะ แอดนาทาเชียงใหม่ ที่พักแห่งนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เขียวขจี รายล้อมไปด้วยดอกไม้สีสันสวยงามนานาพันธุ์ มีสวนที่สวยงาม และมีพื้นที่นั่งเล่นผ่อนคลาย ภายในห้องพักได้รับการตกแต่งอย่างหวานแหวว เหมาะสำหรับคู่รัก หรือการมาพักผ่อนเป็นครอบครัวค่ะ ที่สำคัญอากาศดีมากเลยค่ะ แม่สาววัลเล่การ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทแสนสวยที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ อีกทั้งยังมีแม่น้ำไหลผ่าน ภายในห้องพักเงียบสงบ ห่างไกลความวุ่นวาย มีเตียงนุ่มๆกับผ้าห่มอุ่นๆ อาหารของที่นี่ก็ล้วนเป็นอาหารที่ได้รับการปรุงจากพ่อครัวระดับ 5 ดาว เดินทางสะดวกเพราะทางโรงแรมมีรถไปส่งถึงสนามบินเลยค่ะ มงฮิลไทรลอด ที่พักแห่งนี้เป็นที่พักสไตล์พื้นบ้าน เป็นลักษณะที่รายล้อมไปด้วยทุ่งนาและทุ่งดอกไม้ เปรียบเสมือนได้พักบังกะโลริมทุ่งเลยค่ะ ให้บรรยากาศการพักผ่อน พร้อมการติดตามชีวิตวิถีชาวเมืองได้อย่างแท้จริง ที่พักแห่งนี้ยังให้บริการอาหารแสนอร่อย และยังมีการแสดงของชาวม้งหลังอาหารค่ำอีกด้วยค่ะ จีรังฮิลวิลเลจ มาพร้อมกับการตกแต่งสไตล์แบบล้านนาดั้งเดิม มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและทันสมัย ภายในห้องพักกว้างขวาง มีสระว่ายน้ำกลางแจ้ง พนักงานของที่นี่บริการแบบมืออาชีพ เอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะ ที่สำคัญที่พักแห่งนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่น เรียนการทำอาหาร งานหัตถกรรม หรือการเล่นโยคะค่ะ ล้านนาดุสิตริเวอร์ไซด์บูติรีสอร์ท ที่นี่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง ทำให้เห็นวิวแม่น้ำและวิวภูเขาได้อย่างชัดเจนค่ะ ภายในพื้นที่ถูกตกแต่งอย่างสวยงาม สไตล์ล้านนา บรรยากาศที่ร่มรื่น เงียบสงบ อีกทั้งยังมีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง ทำให้คุณได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ คอร์ทูเชียงใหม่ริเวอร์ไซด์ ที่พักใกล้ชิดธรรมชาติสุดหรูแห่งนี้ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำปิง บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีหน้าต่างสามารถมองเห็นวิวแม่น้ำปิง ภูเขา และเมืองรอบๆได้อย่างชัดเจนค่ะ อีกทั้งยังมีต้นมะขามอายุยืนยาว ให้ได้ชื่นชมด้วยค่ะ ที่พักแห่งนี้ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับครอบครัวที่พาเด็กๆมาด้วยค่ะ วีรันดาไฮรีสอร์ท ที่พักสุดหรูท่ามกลางธรรมชาติแห่งนี้ ออกแบบตกแต่งสไตล์เก๋ไก๋ มีเอกลักษณ์ ระหว่างล้านนาดั้งเดิม และสไตล์ร่วมสมัยค่ะ ทำเลที่ตั้งอยู่ติดกับภูเขา ลำธาร และไร่ชา พนักงานก็มีอัธยาศัยดี ใส่ใจทุกรายละเอียด อาหารเช้าก็อร่อย แถมยังเดินทางสะดวกอีกด้วยค่ะ เก้าไม้ล้านนารีสอร์ท เป็นห้องพักที่มีต้นไม้อยู่รายรอบ ทำให้ผู้เข้าพักได้ใกล้ชิดและสูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอดค่ะ ภายในห้องพักถูกตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้ ให้ความรู้สึกเงียบสงบและผ่อนคลาย ที่นี่เน้นอาหารไทยและจีน ปรุงสดใหม่ และที่นี่ยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เข้าพักได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับที่พักที่เรานำมาฝากทุกคน หากท่านใดอยากอ่านรีวิวเพิ่มเติม หรืออยากจองที่พัก ก็สามารถเข้าไปจองได้ที่ www.topofhotel.com 10 อันดับโรงแรมยอดนิยม จุดเช็คอิน กินเที่ยว ได้เลยนะคะ รับรองว่าคุณจะได้โรงแรมที่มีคุณภาพ ราคาพิเศษแน่นอนค่ะ TOPTENHOTEL แอปจองโรงแรมดีๆ โหลดฟรี ทั้ง iOS และ Android